สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ เมื่อวานนี้นะคะอีหลายูกิของเรานะคะ ไปเล่นที่บ้านโนนสะอาดนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งเป็นงานบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ เจ้าภาพใจใหญ่ใจป้ำมากเลยนะคะ จ้างน้องยูกิแล้วก็พี่ลำไยนะคะ แล้วในงานวันนี้นะคะ น้องยูกิของเราก็คือใส่ชุดใหม่ด้วยนะคะ เป็นชุดใหม่ที่แม่แม่ตัดให้นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นชุดสีม่วงนะคะ กระโปรงก็เป็นแบบขนนกนิดๆนะคะ ดูผิวไหวสวยน่ารักมากๆเลยนะคะ ชุดนี้อีหลายูกิใส่ชุดสีม่วงนี้ดูสดใสมากมากเลยนะคะ สีแจ่มขับกับสีผิวสีผมมากเลยนะคะ ซึ่งแม่ๆน่ารักมากเลยนะคะ ตัดให้น้องตั้ง ยี่สิบสอง ชุดเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือมาก่อน สอง ชุดนะคะ ที่เหลือก็เดี๋ยวทยอยมานะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าชุดใหม่กับชุดเก่านี่คือรวมกันแล้วคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ชุดเลยนะคะ ซึ่งแม่อุ้มก็คิดหนักอยู่นะคะ สงสัยต้องได้หารถขนชุดอีหลาแล้วนะคะ เพราะว่าชุดอีหลาเยอะจริงๆนะคะ อันนี้คือยังไม่รวมชุดเพชรนะคะ ยังมีชุดเพชรอีกตั้งเยอะนะคะ ซึ่งที่บ้านก็คือ เอ่อสร้างไว้หนึ่งห้องเลยนะคะสำหรับเป็นห้องเก็บชุดนะคะ เก็บชุดของอีหลายูกินะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเพชรหรือว่าชุดเอ่อร้องเพลงตามคอนเสิร์ตแบบนี้นะคะ ก็ได้ความรักความเมตตาจากแม่ๆนะคะ ซึ่งแม่ๆอีหลายูกิสายเปย์มากเลยนะคะ จะบอกให้นะคะ ใครที่บอกว่าเอ่อแม่ๆของอีหลายูกินี่สายไม่เปย์นี่คือคิดใหม่ได้เลยนะคะ เพราะจะบอกให้นะคะว่าตัดชุดทีนะคะ เดือนหนึ่งบางที สองสาม ชุดเลยนะคะ แล้วพวงมาลัยนะคะ เวลาที่อีหลาได้พวงมาลัยฮักก็คือมูลค่าก็คือไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น เลยนะคะ ได้เยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งแม่ๆน่ารักกันทุกคนนะคะ ก็ธรรมดานะคะ เรามีลูกสาวสวยลูกสาวเก่งนะคะ เวลาน้องทำดีเราก็ต้องมีรางวัลให้นะคะ ซึ่งน้องยูกิก็เป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็ความประพฤติดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ได้อยู่ใกล้นะคะ ได้สัมผัสพูดคุยกับน้องก็จะหลงรักน้องทุกคนเลยนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆนะคะ จากเพจยูกิเพ็ญผกานะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ